นิทานเรื่องสงครามเทพนิยาย ตอนที่ 32 การเลือกเส้นทางใหม่ของเอเทอร์นิต หลังจากผ่านวิกฤตศรัทธาและการทบทวนอดีต ประชาชนในเอเทอร์นิตต้องเผชิญกับการตัดสินใจครั้งสำคัญ ในอนาคตของพวกเขา การพึ่งพาแหล่งพลังงานลึกลับ ได้ช่วยให้พวกเขารับมือกับวิกฤตการณ์ที่เคยเกิดขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้พวกเขาต้องกลับมาทบทวน วิธีการใช้พลังงานอย่างยั่งยืน การกำหนดเส้นทางใหม่ของดินแดนนี้จะต้องอาศัยความร่วมมือ การประนีประนอม และวิสัยทัศน์ที่มุ่งเน้นความยั่งยืนของทั้งทรัพยากรและสังคม หลังจากที่คณะกรรมการพิจารณาผลกระทบ ได้รายงานเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดจากการใช้พลังงานจากแหล่งใต้ดิน สภาประชาชนเริ่มจัดการอภิปรายครั้งใหญ่ เพื่อหาทางออกสำหรับอนาคตของเอเทอร์นิต ผู้นำจากชุมชนต่างๆ ได้เข้าร่วม เพื่อแสดงความคิดเห็น และเสนอแนวทางในการปกป้องดินแดนและประชาชน การประชุมครั้งนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียด เนื่องจากความคิดเห็นของแต่ละฝ่ายมีความแตกต่างกัน บางคนเห็นว่าควรหยุดการใช้พลังงานชั่วคราว และมุ่งเน้นไปที่การฟื้นฟูธรรมชาติ ขณะที่อีกฝ่ายต้องการใช้พลังงานต่อไป เพื่อสร้างความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยี ผู้นำชุมชนหนึ่งกล่าวว่า เราต้องพิจารณาทุกทางเลือกอย่างระมัดระวัง การหยุดใช้พลังงานอาจช่วยลดผลกระทบทางธรรมชาติ แต่ถ้าเราไม่ใช้มัน เราอาจไม่สามารถรักษาความเจริญที่เราสร้างมาได้ ฝ่ายที่เห็นด้วยกับการหยุดใช้พลังงานกลับแย้งว่า ธรรมชาติเป็นสิ่งที่เราพึ่งพิง หากเรายังทำลายมันต่อไปในที่สุด เราอาจไม่มีแหล่งทรัพยากรที่จะรักษาดินแดนนี้ได้ ท่ามกลางความขัดแย้ง มีข้อเสนอที่เริ่มได้รับความสนใจจากทั้งสองฝ่าย นั่นคือการพัฒนานโยบายที่เน้นการใช้พลังงานอย่างจำกัด และมีการตรวจสอบอย่างเข้มงวด คณะกรรมการเสนอให้มีการจัดสรรการใช้พลังงาน เพื่อใช้ในโครงการสำคัญที่เป็นประโยชน์ต่อการฟื้นฟูดินแดน และในขณะเดียวกันก็ลดการใช้พลังงาน ในโครงการที่อาจส่งผลกระทบต่อธรรมชาติ นักปราชญ์ที่เป็นผู้เสนอแนวทางนี้กล่าวว่า การประนีประนอมนี้จะทำให้เราสามารถใช้พลังงาน เพื่อพัฒนาดินแดนได้ ในขณะที่ยังคงปกป้องธรรมชาติ และรักษาสมดุลที่เราต้องการ ข้อเสนอนี้ได้รับการสนับสนุนจากหลายฝ่ายในสภา การตกลงประนีประนอมทำให้เกิดการบรรเทาความขัดแย้ง และสร้างแนวทางที่ทั้งสองฝ่ายสามารถยอมรับได้ สภาตัดสินใจว่า การใช้พลังงานจากแหล่งใต้ดินจะถูกควบคุม และตรวจสอบอย่างเข้มงวด โดยต้องผ่านการอนุมัติจากคณะกรรมการพิจารณาผลกระทบก่อนนำไปใช้ในโครงการใด ๆ นอกจากการควบคุมการใช้พลังงานแล้ว สภายังตัดสินใจริเริ่มโครงการฟื้นฟูธรรมชาติอย่างเข้มข้น พวกเขาสร้างเขตอนุรักษ์ธรรมชาติในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการใช้พลังงาน และเริ่มปลูกต้นไม้และฟื้นฟูระบบนิเวศในพื้นที่ที่เสื่อมโทรม การใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ ควบคู่กับการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ อย่างยั่งยืนกลายเป็นแนวทางสำคัญในการสร้างอนาคต ชาวบ้านที่มีส่วนร่วมในโครงการฟื้นฟูกล่าวว่า เราได้เรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต ตอนนี้เรารู้ว่า ธรรมชาติเป็นส่วนสำคัญที่ต้องรักษา การฟื้นฟูธรรมชาติไม่ใช่แค่การรักษาดินแดน แต่เป็นการสร้างอนาคตให้กับคนรุ่นต่อไป ประชาชนในหมู่บ้านต่างๆ เริ่มมีส่วนร่วมในการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ พวกเขาร่วมกันปลูกป่า สร้างแหล่งน้ำใหม่และพัฒนาระบบชลประทาน ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ความร่วมมือระหว่างชุมชน และนักปราชญ์กลายเป็นหัวใจสำคัญ ในการสร้างความมั่นคงทางธรรมชาติ และทรัพยากร ขณะที่ธรรมชาติกำลังฟื้นฟู เศรษฐกิจของเอเทอร์นิตก็กำลังเติบโตตามมา ประชาชนเริ่มพัฒนาการค้าขายใหม่ๆ ที่พึ่งพิงทรัพยากรที่ยั่งยืน เทคโนโลยีที่เกิดจากการใช้พลังงานใต้ดินอย่างจำกัด ช่วยให้ประชาชนสามารถสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ และนำมาใช้ในการพัฒนาเศรษฐกิจ การค้าเริ่มเจริญรุ่งเรืองระหว่างหมู่บ้านและเมืองต่างๆ ผู้คนเริ่มผลิตสินค้าที่สร้างจากทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน และสร้างตลาดที่แข็งแกร่งทั้งภายในและนอกเอเทอร์นิต ผู้ประกอบการรุ่นใหม่เกิดขึ้นพร้อมกับแนวคิดที่มุ่งเน้นการใช้ทรัพยากรอย่างมีความรับผิดชอบ และการรักษาสิ่งแวดล้อม พ่อค้าคนหนึ่งกล่าวว่า การใช้ทรัพยากรอย่างมีความรับผิดชอบ ไม่เพียงแต่ช่วยให้เราสามารถอยู่รอด แต่ยังทำให้เรามีอนาคตที่มั่นคง เราสามารถเติบโตไปพร้อมกับธรรมชาติได้ หากเรารู้จักวิธีที่จะทำ ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลง และความท้าทายที่เกิดขึ้น ประชาชนในเอเทอร์นิตได้สร้างสรรค์แนวทางใหม่ ในการดำเนินชีวิต พวกเขาเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต และเริ่มสร้างอนาคตที่เน้นความยั่งยืน ความสมดุล และความร่วมมือระหว่างธรรมชาติและเทคโนโลยี ประชาชนเริ่มตระหนักถึงคุณค่าของการทำงานร่วมกัน และความสามัคคีในการฟื้นฟูดินแดน พวกเขาไม่เพียงแค่พึ่งพาเทคโนโลยี แต่ยังให้ความสำคัญกับการรักษาสมดุลทางธรรมชาติ และการสร้างเศรษฐกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ชาวบ้านคนหนึ่งกล่าวว่า เราได้เรียนรู้ว่าการทำงานร่วมกัน และการรักษาสมดุลเป็นกุญแจสำคัญ ในการสร้างอนาคตที่มั่นคง พวกเราจะยังคงเดินหน้าต่อไป ด้วยความหวังและความมุ่งมั่น ที่จะรักษาดินแดนนี้ให้ยั่งยืน ในตอนนี้ ประชาชนในเอเทอร์นิตได้เลือกเส้นทางใหม่ที่มุ่งเน้น ความยั่งยืนและการฟื้นฟูดินแดน พวกเขาใช้พลังงานจากแหล่งใต้ดินอย่างระมัดระวัง และประนีประนอมระหว่างการพัฒนา และการรักษาสิ่งแวดล้อม เส้นทางใหม่นี้ไม่เพียงแต่ทำให้พวกเขาสามารถเผชิญหน้ากับความท้าทายในอนาคตได้ แต่ยังเป็นการสร้างรากฐานที่มั่นคงสำหรับคนรุ่นต่อไป ประชาชนคนหนึ่งกล่าวว่า เราได้ก้าวข้ามความขัดแย้งและวิกฤต เราได้เลือกเส้นทางใหม่ที่มุ่งสู่ความยั่งยืน และความเจริญรุ่งเรืองในระยะยาว เอเทอร์นิตกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ที่เต็มไปด้วยความหวังและความมุ่งมั่น ในการสร้างอนาคตที่ดีกว่า ซึ่งเป็นอนาคตที่ทั้งธรรมชาติและเทคโนโลยี สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสมดุลและยั่งยืน